รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบกับผมอาจารย์เชี่ยวครับเป็นประจำทุกบ่ายวันเสาร์สบายๆครับ เสาร์นี้เหลือเชื่อครับ ผมอยู่ในสวนที่สวยเหลือเกินนะครับผมเรียกว่า สวนนันทอุทยานที่สราญรมย์ครับ ข้างหลังผมนี่ เป็นศูนย์ชีวเวชครับมีทั้งแพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบันนะครับเรามีเรื่องกัญชาเรื่องสเต็มเซลล์ เรื่องกัญชงนะครับการนวดนะฮะ การอบสมุนไพรนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เรามีชีวิตที่ แข็งแรงนะครับชีวเวชนี่จะเป็นศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูวัยชะลอวัยครับ ส่วนข้างหลังผมนี่เป็นชีวาโคซี่ครับ เป็นร้านอาหาร slow food นะครับ อาหารคลีนนะครับอาหารออร์แกนิกนะครับ เหตุผลที่เราต้องสร้างชีวเวชขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรามีความเชื่อเรื่อง ห้าอครับ ที่นี่อากาศดูดิฮะ อากาศยอดเยี่ยมเลย โอโซนเจ็ดของโลกครับ อารมณ์ ผมยอดเยี่ยมผมฟังเสียงน้ำตกน้ำพุนะครับ ที่สระว่ายน้ำมีจากุซซี่นะครับ ผมออกกำลังกายผมว่ายน้ำที่นี่ครับผมว่ายน้ำที่นี่ผมแข็งแรงขึ้นมากเลยในคนอายุหกสิบเอ็ดปีครับ จากคนที่เป็นโรค เอ็น ซี ดี ครับคือความดันเบาหวานหัวใจ นะครับ มันพอกตับ fast track นะครับ รวมถึงมะเร็งขั้นแรกนะครับ อากาศที่ดีแล้ว อารมณ์ที่ดีแล้วนะครับ ออกกำลังกายที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วมีอาหารครับอาหารที่เป็นอาหารที่ เราเชื่อเรื่อง plant based นะครับหรือว่า plant slant หมายถึงว่าอาหารที่ เป็นเนื้อสัตว์ แบบออร์แกนิกหรือเป็นผักนะครับ plant slant นี่คือผักนะเน้นเน้นผักผักเป็นหลักครับ เมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปเยี่ยมคุณหมอสันใจยอดสิงห์ครับ ท่านก็ได้เล่าให้ผมฟังถึงเรื่องการฟื้นตัวจากการเป็นโรคหัวใจครับโดยการใช้อาหารนะครับ วันนี้ห้ามพลาดครับ วันนี้ผมจะพาแฟนๆเนี่ย ไปพบกับเซเลบอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้เป็นคนที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ ผมเจอท่านครั้งแรกเนี่ย ท่าน relax และ humble มากเลยครับ อายุประมาณเกือบหกสิบแล้วครับ ชื่อคุณ วิเวกดาวันนะครับ คุณวิเวกดาวันเนี่ย จริงๆแล้ว เป็น ซี อี โอ ครับ ประธานบริหารบริษัท Wellness Be Care Center นะครับ และมีธุรกิจ เล็กๆนะครับ มี Market Cap ประมาณ น่าจะเกือบ สามหมื่น ล้านนะครับ สามหมื่น ล้านครับ มีพนักงานเกือบ สองพัน คนนะครับ ทำเรื่องอาหารเรื่องวิตามิน นะฮะพวก สิ่งที่ดีต่อสุขภาพเนี่ย ส่งไป สามสิบสาม ประเทศทั่วโลกครับ คุณวิเวก ก็ตกอยู่สภาพเดียวกับหมอคุณหมอสันครับ คือ เศรษฐีหมื่นล้านวันหนึ่ง ค้นพบตัวเองเป็นโรคหัวใจนะครับ ทำไงดีครับ ตอนนั้นเงิน ชื่อเสียงทรัพย์สินเนี่ย อาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญ เท่าที่ควรละเมื่อก่อนสำคัญฮะหลังจากที่ท่านรู้ว่าท่านกำลังจะ กำลังจะไม่อยู่แล้วเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ห้ามพลาดนะครับผมจะพาแฟนๆเนี่ย ไปเยี่ยมคุณหมอสันใจยอดศิลป์นะครับ ไปฟังเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆทำให้เรามีอายุยืนยาว หนึ่งร้อยปี ทั้งคุณหมอสันใจยอดสิงห์และคุณวิเวกเนี่ย ก็มีความเชื่อเรื่อง Blue Zone คล้ายๆกัน Blue Zone คืออะไรครับ Blue Zone คือ ห้าที่ในโลกเท่านั้นนะครับที่มีคนอายุเฉลี่ยเกินหนึ่งร้อยปีโดยไม่ต้องทานยาไม่ต้องไปหาหมอครับเป็นการวิจัยสถานโลกของดรแดนบิลเดอร์ครับของ National Geography นะครับมีที่ โลมาลินดาแคลิฟอร์เนียอิคาเรียที่กรีกนะครับ แหลมนิโคยาที่คอสตาริกานะครับ ซาร์ดิเนียอิตาลีแล้วก็ที่โอกินาวาครับ ทั้งคุณหมอสันและคุณวิเวก ทั้งผมเชื่อครับว่าในย่านเขาใหญ่นะครับน่าจะเป็น Blue Zone แห่งที่หกของโลกให้ได้นะครับคืออายุเฉลี่ยเกินร้อยปี จริงๆแล้วที่เราสร้างทั้งหมดเนี่ยนะครับระบบนิเวศที่ซับซ้อนของของชีวาเนี่ยครับ เราทำเพื่ออายุแข็งแรงของ Gen X นะครับเราต้องสุขภาพดีต้องแข็งแรงนะครับในสภาวะโลกที่กำลัง เต็มด้วยปัญหาครับทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมืองนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องโควิด สิบเก้า เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ มลพิษที่กำลังฆ่าชีวิตพวกเราอยู่นะครับเรื่องอาหารที่เราทานอยู่นะครับ ปัญหาเรื่องความเครียดปัญหาเรื่อง โลกโลกก็มีปัญหาครับยูเครนก็มีปัญหาครับ ปูตินก็มีปัญหารัสเซียก็มีปัญหาอเมริกาก็มีปัญหาครับจีนก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีปัญหาอย่างนี้เราอยู่ร้อยปีไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ย เราจึงตั้งชื่อว่าชีวา Sanctuary เป็นที่ที่ไม่มีปัญหานะครับ ประกอบด้วยคอนโดมิเนียมนะฮะที่สวยงามเหลือเกินนะครับก็ มีคนจองมาแล้วประมาณน่าจะสักเก้าสิบ ห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือนิดเดียวครับ เรามีชีวาชาเล่ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ขนาด ห้าสิบตารางวาสี่ห้องนอนสามห้องน้ำจอดรถสี่คัน ชีวาชาเล่ก็เป็นอะไรที่สวยงดงามมากนะครับราคาถูกมากเลย เรามี The Castle นะครับเป็นคอนโด สไตล์อังกฤษอังกฤษสำหรับคนที่ยังหลั่นล้านะครับยังไปผับอยู่นะครับ ยังไปดื่มอยู่ยัง ไปเชียร์บอลพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับ เรามีชีวาเลเจนด์นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมไปดูแล้วก็เกือบเสร็จแล้วครับเขามุงหลังคาเกือบเสร็จแล้วครับทั้งดนตรี กวีศิลปะครับที่นี่ต้องไม่เหงาครับ ชีวาเลเจนด์จะทำอะไรให้ให้เราไม่เหงานะครับมีทั้ง nostalgia ความทรงจำที่แสนสุขแล้วก็ Serenity ครับ เรามีชีวาสปอร์ตคลับนะครับเรามี ชีวาบูติคโฮเทลนะครับ เรามีชีวาปัญญวีซึ่งเป็นรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ชีวาออร์แกนิก้านะครับเป็นสวนผักออร์แกนิก แล้วปลูกอย่างเราทานได้ครับ เราจะทานที่ปลูกได้ครับทุกอย่างก็ล้อมรวมกันนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะเดินเติมเต็มความฝันของเราว่าที่นี่น่าจะเป็นแหล่ง Blue Zone ที่หกของโลกให้ได้นะครับดูสภาพนี้ Paradise Paradiso เป็นคำศัพท์โบราณครับรากศัพท์จากสมัยอิสลามนะครับสวนที่ปิดล้อมที่นี่เป็นสวนสไตล์อังกฤษนะครับสวนนันทอุทยาน ที่สราญรมย์เหลือเกินนะครับมีทั้งดอกกุหลาบก็สวยครับดอกกุหลาบเริ่มตูมนะครับ นี่เขาออกดอกมาหลายหลายรุ่นแล้วนะครับ ดอกมะลิก็สวยดอกไม้ก็สวยครับ ต้นสาระก็งดงามนะครับ โลกช่างงดงามเหลือเกินนะครับครับ สิปอว่าไม่เท่าตาเห็นครับเดี๋ยวผมจะพาแฟนๆเนี่ย ไป รับฟังความรู้นะครับ หัวใจของการมีสุขภาพยืนยาวนะครับ จากทั้งคุณหมอสันใจยอดสิงห์และคุณนิเวศครับ เทปนี้ ผม การันตีว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับไปฟังความคิดเห็นของทั้งคุณหมอสันนะครับซึ่ง ท่านเป็นศัลยแพทย์หัวใจมือต้นๆของประเทศนะครับเป็นถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไท วันหนึ่ง หมอผ่าตัดหัวใจ เป็นโรคหัวใจซะเองนะครับ พอท่านรู้ท่านบอกผมว่าสิ่งแรกที่ท่านคิดคือกลัวตายนะครับ ท่าน ยูเทิร์นนะครับ กลับไปสู่ ทางเลือกใหม่นะครับ การควบคุมอาหารออกกำลังกายอย่างที่เราเราทำอยู่เนี่ยครับ นะครับ คุณวิเวกก็เหมือนกันครับคุณวิเวกเศรษฐีสองสามหมื่นล้านวันหนึ่ง ก็ค้นพบตัวเองเป็นโรคหัวใจนะครับ ตอนนี้เป็นไฟบังคับแล้วครับหลบไม่ได้นะครับ ตอนนี้คุณวิเวก ขี่จักรยานมายี่สิบโลแข็งแรงมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่า ถ้าคุณหมอสันใจยอดสิงห์ทำได้ คุณวิเวกทำได้ ผมทำได้ แฟนๆก็ทำได้เหมือนกันครับ เรามาชมครับ ความรู้ทั้งนั้นเลยเป็นประโยชน์มากครับช่วงนี้ผมขออนุญาตชมสวนนันทอุทยานที่สลาลมสวยเหลือเกินวันนี้ครับสวยมากเลยนะครับยอดเยี่ยมมากเลย ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับคุณวิเวกดาวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณวิเวกนี่เป็น ซี อี โอ นะฮะ ของที่ Mega We Care
ใช่ครับ
ที่นี่น่าทึ่งมากเลย เป็นเป็นความฝันของ คนอีกหลายแสนคนนะ ที่จะมีสุขภาพดีแล้วก็ ไม่ต้องพึ่งยานะครับ คุณวิเวกนี่มีประวัติที่น่าทึ่งนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยมีบริษัท ใหญ่โตอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ประมาณสักสามสี่หมื่นล้านผมนึกว่า <laughs> คือเป็นคนที่ซ่อนประกายมิดชิดมากแต่จริงๆพอผม search เข้าไปใน ในโซเชียลผมก็ว่าโอ้โหแบบน่าทึ่งมาก นอกจากมีบริษัท ขายวิตามินขายยาไปตั้งสามสิบสามประเทศใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มเริ่มที่จะ กลับมามองตัวเองแล้วว่าเพิ่นคุณวิเวกเนี่ยเป็นโรคหัวใจ
ใช่ครับผมเอ่อ เกิดมาที่อินเดียแล้วก็มาอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับแล้วก็
ครับครับ
เราทำงานหนักด้วยแล้วก็คิดว่าเราออกกำลังกายเล่นกีฬาเยอะแล้วก็ไปทานข้าวทุกแบบผมก็ทานได้ทุกอย่างทุกทุกแบบมัน
อืม อืม ครับ
เนื้อสัตว์อะไรทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้มี
อืม
อะไรกำหนดว่าทานไม่ได้ผมมาฮินดูแต่ว่าทานเนื้อทานอะไรหมดนะครับ แต่พอดีวันหนึ่งแล้วก็เล่นสกอชอยู่ผมชอบเล่นกีฬาด้วยครับเล่นสกอชอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเจ็บเจ็บหน้าอกนิดนิดนิด
โอ้ การใช้ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคือคุ้มละ
คุ้มคุ้มชีวิตหมดทุกอย่างแล้วก็ไปเจอเขาไป test ก็ test ไปเลยเจออ่ะเซนตีบ
อืม
โอ้โหแม่
แล้วช็อกช็อกไหม
ก็ช็อกนิดนึงอะทำไมเราทำผมคิดว่าผมกินปลากินไก่ไม่กินเนื้ออะไรเยอะมากอาหารดูแลอาหารด้วย
อืม อืม
แล้วก็ออกกำลังกายด้วยอะไรนี้ยังยังช็อกนิดนึงอะทำไมเราเป็นอะไรบอกว่าน่าจะเป็นกรรมพันธุ์
นี่ นี่เป็นสาเหตุที่คุณวิเวกคุณวิเวกนี่ยูเทิร์นหมดเลยมาเริ่มเริ่มมามาพิจารณาว่า ถ้าไปถ้าไปแนวทางนี้ก็คงคงจะไม่ไหวละ
ผมเป็นคนที่ชอบศึกษาก่อนนะครับทำอะไรก็ต้องชอบศึกษาให้ลึกๆก่อนกว่าที่จะไปเปลี่ยนอะไรตัวเองได้
อ่า ครับครับ
แต่ผมว่าก่อนหน้านั้นเราก็ทำสมุนไพรสารสกัดอาหารเสริมวิตามินที่เราศึกษามานะอันนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยดูแลสุขภาพได้
อืม ครับ
แต่ช่วงนั้นเวลาเราหาอยู่แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเฮ้ยมีคนตอนนี้มาสนใจเรื่อง อาหารที่เราสมัยโบราณเราทานแบบนี้ห้าร้อยปีพันปีทำไมคนเรามีในบลูโซนที่โรคมันน้อยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงจนถึงเขามีชีวิตอยู่
อืม อืม
แล้วก็ไม่ค่อยไปรักษาโรคไม่ต้องมีโรคอะไรมากมายจะมีบ้างแต่ว่าเขาดูแลตัวเองได้อย่างนั้นผมคิดว่าทำไมเราก็ต้องทำบ้างเพราะว่าเมื่อเราทำเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
เราน่าจะมองดูอีกอีกทางหนึ่งมันก็เรียกว่ามีทางไปผ่าตัดก็มี
แสดงว่าคุณวิเวกนี่เริ่มสนใจแนวคิดของดรแดนบิลเดอร์เรื่อง Blue Zone เป็นงานวิจัยที่ ยอดเยี่ยมนะฮะ
แดนบิวเนอร์ใช่ครับ
ครับเขาเขาทำวิจัยให้กับ National Geographic
ใช่ครับ
เขาบอกว่ามีแค่ห้าแห่งในโลกเท่านั้นนะที่เขาค้นพบว่า
ใช่
คนมีเฉลี่ยเกินร้อยปี
ใช่ครับ
โดยไม่ต้องไปหาหมอ ใช้ชีวิตวันปกติ
ผมเชื่อแดนบิวเนอร์ด้วยครับหลังจากหลังจากผมเริ่มศึกษาผมก็อ่านผมชอบอ่าน
อืม
ดู YouTube ดูอะไรก็หลายคนก่อนก่อนก่อนแดนบิวเนอร์ก็มี Pritikin คนหนึ่งที่ฮาวายเขาก็มี center ด้วยเขาเป็นวิศวะด้วยเขาลงทุนตัวตัวเองด้วยเปลี่ยนชีวิตตัวเอง
ก็ อืม inspire คนสี่ห้าแสนคนได้เคยคิดไหมตอนที่เริ่ม
ก็เรา inspire อยู่แล้วตอนนี้เรา inspire คน We Care ตั้งแต่เราเขียนว่า We Care We Care เรื่องอะไร We Care เพื่อสุขภาพมนุษย์สุขภาพคุณเรา care สำหรับสุขภาพคุณ
อืม
และผมก็นั่งคิดว่าทำไม We Care ถ้าเรา care สุขภาพคุณจริงๆ
อืม
เราก็ต้องทำอะไรก่อนหนึ่งปรารถนาให้คุณมีโรคเยอะๆจะได้ขายยาได้
อืมอืม
ไม่ จริงจังเราก็ต้องให้คุณมีสุขภาพดีดังนั้นเราก็ต้องสอนเราก็ต้องหาอะไรที่ทำให้คุณเรียนรู้ดูแลตัวเองได้
อืม อืม อืม
และผมคิดว่ามันงานเราหลักๆนะครับ we care for your wellness แล้วก็เราก็ต้องช่วยคุณมีเรียกอะไรจนถึงคุณมีชีวิตที่มีสุขภาพดีโดยเราก็ดูแลตัวเองได้
อืม จนวันสุดจนวันสุดท้ายเลย
ใช่ครับเราไม่รู้ว่าอายุยืนแค่ไหนเก้าสิบร้อยร้อยห้าสิบอันนี้เราไม่รู้
แล้วคุณเอื้อคิดว่าคุณจะมีอายุยืนเท่าไหร่เนี่ย
ผมตอนนี้แค่หกสิบครับได้อยู่ได้จนถึงเรามีชีวิตอยู่เดินเองลูกลุกไม่ต้องไปพาในวีลแชร์ครับแล้วก็ทำงานเองได้ไปห้องน้ำเองได้เดินไปที่ไหนก็ได้มันก็เรียกว่าโอเคครับ
อืม อาจจะบลูโซนร้อยปีก็ได้ อ่า
แค่นี้ก็พอแล้วครับเรียกว่าบัว
แต่ขอให้ วันสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราแข็งแรง
แข็งแรงครับ
ไม่เป็นภาระกับใคร
ใช่ครับ
แล้วก็เนื้อหาวิชาแพทย์จริงๆมันต้องเปลี่ยนไปนานแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนสักที เพราะว่าพอโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเพิ่มขึ้นมา
เออ เออฮะ
ทั้งหมดผมว่าแปดสิบ เจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะข้อมูลที่เรามีตอนนี้มันสัมพันธ์กับอาหาร
เออฮะฮะฮะ ครับ
นะแต่แพทย์เรียนเรื่องอาหารน้อยมากนะฮะ
ไม่เรียนเลย
ผมมาสักสี่ชั่วโมงมาตลอดชีวิตที่เป็นนักศึกษาแพทย์หกปีนะ
สี่ชั่วโมงเหรอ
และสี่ชั่วโมงนี่ก็เรียนเรื่องอาหารในสไตล์โบราณนะว่าการขาดวิตามินเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด
เออ
ขาดวิตามินดีเป็นโรคกระดูกอ่อนอะไรนะซึ่งมัน
อืม อืม แต่จริงๆคุณหมอบอกว่าอาหารนี่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ จากประสบการณ์ที่คุณหมอ
ในปัจจุบันนี้
เอาชนะความความตายมาได้เนี่ยฮะ
ในปัจจุบันนี้อาหาร เป็นปฐมเหตุของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายนะฮะ
ว้าวนะ
ทีนี้มัน ยังมีหมอรุ่นใหม่ถามนะว่า โรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายที่เราแบ่งเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันหัวใจเนี่ยโรคอ้วนเนี่ยแท้จริงมันเป็นโรคเดียวกันหรือเปล่า
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีใครตอบได้นะ
ครับ
มันมีแนวโน้มว่ามันจะเป็นโรคเดียวกัน
แต่แต่ผมรู้สำหรับผมเอาผมเป็นเครื่องวัดทั้งหมดนะ
อ่า อืม
มันเป็นแพ็กเกจ
<laughs> ใช่
ผมผมเนี่ยน้ำหนักตอนนี้ก็ประมาณเก้าสิบแปดกิโลแล้ว
อ่าฮะอ่า
ผมต้องลดแล้วถ้าผมไม่ลดเนี่ยผมรู้ว่า ผมจะไม่สามารถมีชีวิตแข็งแรงกับหมอได้
อ่า
อ่าคำถามสุดท้าย สิ่งที่คุณหมอคิดว่า achieve ที่สุดเลย จากการที่ได้ทุ่มเทสร้างศูนย์ wellness ที่ยอดเยี่ยมเนี่ย คืออะไรครับ
ผมยังไม่อาชีพนะ <laughs> คือ
ยังไม่ achieve เอาเอาเท่าที่เท่าที่พอใจพอใจครับ
ตอนนี้ผมพอใจที่ผมเปลี่ยนชีวิตของคนไข้โรคเรื้อรังจำนวนหนึ่งได้ เขาดูแลตัวเองได้
อืม
อันนั้นผมพอใจ แต่ว่าผมอยากจะเปลี่ยนการแพทย์ของไทยสมัยนะฮะ ซึ่งมันทำได้นะ แล้วมันก็ต้องทำด้วย เพราะไม่ทำเราเจ๊ง
อืม
เพราะว่าเรามุ่งไปหาการรักษาในโรงพยาบาลเราใช้เงินมาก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 
อืม
แล้วเราซื้อเข้ามาทั้งนั้นเทคโนโลยีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันไม่ได้ทำให้โรคหาย มันไม่ได้ทำให้อัตราตายลดลงนะความจริงที่
อืม มีแต่เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
สมาคมหัวใจอเมริกันทำวิจัยนะ การตั้งใจไปโรงพยาบาลผ่าตัดทำบอลลูนเนี่ยลดอัตราตายโรคเรื้อรังได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมากนะฮะ
อืม
แต่ถ้าคนไข้ดูแลตัวเองให้ดัชนีเจ็ดตัวนะเรียกว่าดัชนีง่ายๆเจ็ดตัว อ่า น้ำหนักความดันไขมันน้ำตาล การกินผักผลไม้การออกกำลังกายและการสูบบุหรี่ทำให้เจ็ดตัวได้ปกติ อัตราตายก่อนเวลาควรจะลดลงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอาศัยโรงพยาบาล
อืม
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าอาศัยตัวเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลักฐานมันชัดว่าเราจะต้องเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราเจ๊ง
ครับ ขอบคุณครับหมอครับ ผมเอาใจช่วยครับ
<laughs>
เพราะว่าสิ่งที่หมอพูดเนี่ย
อ่า
มันเป็นความหวังของผมด้วยนะ เพราะผมเป็นห้าโรคนะครับ
ครับ
น้ำหนักเกิน
<laughs>
อ้วน เป็นทุกอย่าง <laughs> ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะฮะที่
ครับครับ
ให้ความรู้ดีๆกับผมมานานมากแล้ว ผมติดตามหมอผ่านทางทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้เจอตัวตัวจริงๆก็
<chuckles>
รู้สึกว่าตื่นเต้นฮะ เราจะมีนักปฏิวัติทางการแพทย์ขึ้นมาอีกคนละ ผมอาจจะช่วยครับหมอครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งความสำเร็จของชีวากรุ๊ปกับโครงการ The Castle Mountain View คอนโดหรูที่เขาใหญ่ สไตล์ปราสาทอังกฤษ ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศอันแสนบริสุทธิ์ที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา โอโซนอันดับ เจ็ด ของโลก มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์อาทิ Organic Zone Aesthetic Sanctuary คลินิกความสวยความงาม Boutique Hotel Pub Bar and Restaurant Sport Club สระว่ายน้ำ โทรจองด่วนวันนี้ รับสิทธิพิเศษ ใช้คลับเฮาส์ของชีวาแซงจูรี่ฟรี ห้า ปี จากราคาปกติ หนึ่งจุดสี่ ล้าน เหลือราคาเริ่มต้นที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีพื้นที่ห้องหลากหลายขนาดให้ท่านเลือก โทรเลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง The Castle คอนโดแห่งความสุข สนุกสุขสันต์หรรษา สไตล์ปราสาทอังกฤษ เปิดแล้วโครงการชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยวสองชั้นขนาด ห้าสิบ ตารางวา สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร จอดรถได้ สาม คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี ห้า ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex พิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้จากราคา สี่ล้านห้าแสนบาท เหลือเพียง สามล้านเก้าแสนบาทเท่านั้น พร้อมรับแคมเปญแถมฟรี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และฟรีค่าธรรมเนียมวันโอน โทรเลยอย่าคิดนานที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง ชีวาชาเล่ บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก